ครับผมก็นะครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับวันนี้ก็ เจอกันอีกครั้งหนึ่งทางช่องที่ไหนเปิ้ลนะครับหลังจากที่ผมลงในส่วนของชุดนะครับสามตัวตรงนะครับที่ทำการเทียบให้นะครับใครที่เห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับหาล็อตให้ได้นะครับเอาล่ะ วันนี้ขอตัวเดียวจัดให้ตัวเดียวเหมือนกันนะครับเป็นเลขนะครับ นะครับเป็นเลขปักหลักให้นะครับผมนะ เอาละครับ นี่คือหวยนะครับในส่วนของเลขปักหลักนะครับผมจะลงในส่วนของตัวเลขก็คือชุดสิบบนนะครับตัวเดียว นะเป็นเลขตัวเดียวแล้วก็สามารถที่จะสิบบนตัวเดียวเนี่ยนะครับให้เรา วิ่งได้นะครับผมเป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับในส่วนของตรงนี้เอาละครับ ก็ฝากไว้นิดนึงนะครับใครที่แอดเข้ามาผมจะไล่ตอบให้ทุกคนนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้แอดเดี๋ยววันนี้นะครับ แอดเข้ามาได้เลยนะครับนะเพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับหวยก็จะออกแล้วเดี๋ยว ต่อไปก็จะคงจะเป็นหวยลาวก็ต้องรอรับเลขฟรีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ก็เลยเร่งในส่วนของตัวสูตรให้นะครับ คือต้องเร่งตัวสูตรนะครับถ้าเกิดว่าไม่เร่งให้เนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะ ไม่มีข้อมูลนำตรงนี้นะครับไปหาซื้อเนี่ยมันจะยากใช่ไหมครับฉะนั้นในเมื่อท่านขอมานะครับในตำแหน่งของตัวนี้นะครับก็คือเลขหลักสิบเนี่ยนะครับผมก็จะจัดให้นะครับตัวเดียวไปเลยเนาะเราสามารถที่จะวิ่งได้เลยนะครับเอาละครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับไปดูกันได้เลยนะครับตำแหน่งของหลักสิบเนี่ยนะครับสิบที่ว่านี้ก็คือสิบบนนะผมให้ตัวเดียวไปดูครับวิธีคิด นะครับ วิธีคิดเล็กก็วิธีคำนวณเป็นยังไงเอ่ยที่ว่าหลักสิบเนี่ยทำไม Apple บอกว่ามั่นใจจังนะครับ ที่บอกว่าผมมั่นใจเนี่ยตรงนี้ก็ นำมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับผมสิบที่ว่านี้จะเข้าหรือจะหลุดยังไงก็ ขึ้นอยู่กับว่า เอฟ ซี จะติดตามนะครับอ่ะผมให้นะครับ ตัวเดียวนะครับผมนะ ไปลุ้นกันเลยนะครับผมงวดที่หนึ่งเนาะ เราต้องสร้างความมั่นใจเอาสักสามนะครับ เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดนะครับ ห้าศูนย์อ่าไปดูนะครับงวดที่หนึ่งนะครับตัวเดียวของเรา ส่วนวิธีคิดนะครับวิธีคำนวณ Apple ใช้ส่วนตัวเลขก็คือ ใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับจากนั้นมาให้ใช้หลัก นะครับหน่วยล่างจากนั้นมาก็ให้บวกค่าคงที่นะครับลองดูนะครับว่ามันจะหมดจะได้กี่งวด สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกห้านะครับเป็นเก้า เอาละครับ หลักสิบของเรานะครับตัวเดียวงวดที่หนึ่งเราได้เก้า นะครับ ออกแปด เอาละครับเป็นงวดที่หนึ่งผ่านไปนะครับแปดเก้าสี่นะครับ เลขก็ห้าสี่นะครับ ไปลุ้นต่อกันเลยนะครับงวดที่สองเรายังใช้สูตรเดิมเหมือนเดิมนะครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามนะครับสิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้า นะครับเท่ากับยี่สิบหกนะครับ แปดบวกห้าสิบสามนะครับสิบสามบวกสามนะครับยี่สิบหกใส่ได้หกครับ เอาละครับ ตัวเดียวนะครับหลักสิบ บนนะครับ ได้หกนะครับ ในงวดถัดมาออกเลยครับ ออกห้าหกสามนะครับนี่ก็จะเป็นงวดที่สองแล้วใครขอมานะครับ ไปลุ้นยาวๆพร้อมกันได้เลยเนาะ ต่อไปนะครับงวดที่สาม ห้าหกสามนะครับเลขก็ สามสองนั่นเอง ไปดูต่อยาวๆเลยนะครับ หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้านะครับเป็นสิบแปด เอาละครับ สำหรับงวดที่สามได้เลขแปดนะครับทุกท่าน เข้าหรือไม่นะครับได้เลขแปดออกหก แปด เจ็ด นะครับตัวเดียวไปเลยนะครับ ไปลุ้นต่องวดที่สี่นะครับ หก แปด เจ็ด นะครับเลขก็ สามหกนะครับเอาละครับสามงวดติดๆนะครับ ฉะนั้นถ้าเข้างวดนี้ก็คงจะเป็นงวดที่สี่แล้วนะครับสำหรับเลขตัวเดียวเน้นหลักสิบเลยก็วิ่ง ได้เลยนะครับ ห้าบวกสองนะครับ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้านะครับเป็นสิบสอง เอาละครับเป็นผลที่ดีมากเลยนะครับในส่วนของเลขตัวเดียวนะครับ ซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าหวยเนี่ยนะครับ ตัวเดียวที่เราแบ่งออกมาเนี่ยนะครับมันจะได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งงวดสองงวดนะครับสามงวดสี่งวดและก็อยู่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลยสี่งวดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ งวดประจำนะครับผมวันที่สองนะครับนี้ นะครับพฤษภาคม นะครับปีหกสิบแปด นะเปิ้ลให้วิ่งด้วยนะครับแล้วก็เน้นปักหลักก็คือหลักสิบบนนะครับ สอง สอง เจ็ด แล้วก็ แปด ห้านะครับเอาละครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับงวดที่ ห้านะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกห้านะครับเป็นสิบสี่ผมให้เม็ดเดียวที่เลข สี่นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับ สี่นี้นะครับในงวดนี้เนี่ยนะครับ ใครที่ ชอบเลขวิ่งหรือว่าใครที่หาตำแหน่งหลักสิบวันนี้ผมให้เลขสี่ตัวเดียวนะครับ รอไว้ก่อนเลยเลยนะครับกับทีเด็ดตัวเดียวเนี่ยของ Apple วันนี้ที่ขอมาผมจัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ผมต้องลาสมาชิกไปอีกแล้วนะครับหลังจากที่ลงให้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือชุดสามตัวตรงเนาะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมนะครับ จัดได้ก็จัดสำหรับสายวิ่งบนตัวเดียวเน้นหลักสิบสำหรับวันนี้สวัสดีครับ